สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกันต่อในรายการ Falker Cast Gaming นะฮะเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ก็คือ PB หรือ Point Blank นั่นเองครับ <coughs> นะฮะก็ไอหน่อย เอ้ยต้องเร็วจังวะ ฟึบนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ผสม2นะครับ ห้องแรกเลย นะ มาถึงครับ เราไม่เล่นอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ฮะไอ้อ้าว ห้องเต็มว่ะฮะ เล่นอันนี้มันอยู่ไม่ได้ครับ โอ้โหโอ้โห เลือกเลยดีเฮ้ย โดนทีบอยู่ฝั่งนู้นคนเดียวชิบหาเลย นะ Desert Camp นี่กูเจอแล้ว Desert Camp อุ้ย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 เริ่มเลย นะด่านนี้ผมชอบครับผมกับพี่ชายชอบครับ จริงๆจริงๆจริงๆแม่งเนบดี นะฮะด่านนี้ครับผมจะไอ้เหี้ยเข้ามากูยังไม่ทันอะไรเลย ยังไม่ทันจะได้เล่นอะไรเลย โอ้ยเลยดิ Ready. ไปด่านอื่นกันดีกว่า เดธแมทนะฮะ เริ่มครับ ปั๊มยังไงก็ปั๊มได้ ก็เป็นอันนี้ครับ อุ้ย โดนอาร์คนะ เออมันเล่นอย่างเงี้ยกูเหรอ เล่นอย่างเงี้ยกูเหรอ มึง จำไว้เหอะว่าใครเป็นใคร นะ จงจำไว้เหอะว่าใครเป็นใคร นี่กูยังอุตส่าห์ปานีมึงนะ กูจับปุ๊บนี่ก็ไม่ปานีนะ อุ้ยมันยิงยังไงวะ แม่งอยู่แถวเราแน่แล้วยิงมา เชื่อว่าฮะ <coughs> เราก็อย่ายอมเลยครับ เอ็ม มึงตายมึงตายมึงตาย <laughs> เขาจะรู้ฉายากันดีครับเล็กไปใหญ่ ใหญ่ อุ้ยตายเลย นะฮะต้องใช้กระบอกนี้ด้วยครับ ได้คิงซัปเปอร์ใช่เลย ครับมาถึงครับใส่ที่อุดเสียงก่อนนะฮะเพื่อความเนียบเนียนในการเล่นฮะ เสียต้องมีความเนียบความเนียนในการเล่นด้วยนะ ไม่นี่ก็ไม่ของจริง โอ้เอ้ยกูเจอมึงมาสิ มาสิมึงมาสิอยู่ไหน อยู่นู่นเหรอเจนุเจ นี่โอ้โหกี่คนวะเนี่ยโอ้โหไม่น่าลงมาให้ตายเลย โอ้ลุงนี้เล็งเก็บข้างล่างทีละตัวทีละตัวดีกว่า เก็บ <laughs> เศษเล็กๆทีละตัวทีละตัวดีกว่าหมอยแผ่นดิน วิ่ง พุบ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะอ๋ออาร์คเออใช่ ต้องระวังอาร์คไว้นะฮะนะครับเราใช้ก็บอกงี้ครับ MP7 ลูกแม่งลั่นทีนึงแม่งก็อาจจะมีติดเปรี้ยนัดเดียวดอง นะฮะ แต่ที่แน่นอนนะครับลูกแม่งลั่นเมื่อไหร่ก็คือหายนะของพวกมึงแล้วไง โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้โหยังไม่ได้นี่เลยนะ แม่งลูกลั่นนี่แม่งก็หลบไม่ทันนะ มึงหวังจะเล็ง มึงหวังจะยิงกูใช่ไหมโอ้โห นะ ไม่น่าเล่นเลย แพ้แม่งตลอดเลยอ่ะโอ้โห เป็นไรวะเนี่ยกูเนี่ย วันนี้ดวงซวยนะฮะ บุ้ม เย่เค วิ่ง ฟุบคว้างมานั่งประจำที่ แล้วก็ เตรียมรอเก็บหมอยแผ่นดินได้เลย พูดว่า พวกหมอยแผ่นดินเอ้ยมึงก็ตายแล้วเหอะมึงอ่ะ โอ้กูกระหน่ำแม่ง เกือบตายเพราะอาร์คนั่น อุ้ยเชี่ยนัดเดียวกูดอง ไม่อะไรครับก็บอกอย่างนี้นะครับ โอ้ยยังไม่ได้เก็บอะไรเลย โอ้ยแตงโว้ยแตงโว้ยแตงโว้ยแตงแตงโว้ยแตงแตงโว้ย วิ่ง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 โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว มึงเห็นกูแล้วเหรอ โอ้โหมาดวลปืนกันมัน เอาโดนเฮดนะฮะไม่เฮดหรอกแต่ก็ต้อง โอ้เดี๋ยวนี้ฝีมือห่วยนะครับ อันนี้ฝีมือผมห่วยนะฮะ บอกคำเดียว โอ้โห อุดเสียงก่อนทุกคน อ้าวเชี่ยหายตายแล้วอ่ะ มึงตายสัส ฟัดโลดา เป็ดพะโลโอดิวโด โอ้ my god ไอ้เอา เอลิซาเอลิซาเอลิเช โอ้บิเชส โอ้สองไม่จากนี้แหละ ฟัดโลดา อุ้ยโอ้โหลอยครับพ่อแม่พี่น้อง มหาลาภเยาวชน เทมเทม เทมเทม ครับฟัดโลดาโอ้โหแม่งมาข้าง กลไปว่า ฟัดโลดา โอ้โห ฟัดโลดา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย คิงก็ไปเย้เอ้ยตายเอง พูดไปว่าฟัดโลดาแล้วมันก็ตายเอง พูดไปว่าฟัดโลดาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยไม่ฟัดโลดาได้หมอจริงๆอะฮะ เอาจริงเอาจริง ฟัดโลดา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  อุ้ย แองรั่วแล้วครับรั่วแล้วครับไม่คนธรรมดานะ รั่วแล้วครับ เอามาแล้วพูดตะโกนไปว่าอ้าวมันดองโอ้ยังไม่ทันจะไอ้ ฟุตโลด้าเลยนะ โอ้ มึงจะประกาศศึกกับกูใช่ไหม มึงตายแน่ รอกูก่อน โอ้ แล้วพูดว่า โอ้ โห เอ้ยยังไม่ทำเลยเนี่ย ยังดองเลย ปุ้ง พูดไปว่าฟุตโลดา อย่างมันก็จะดีเอง บึ้มมันไม่บึ้ม อุ้ย MP7 อยู่ในข้างหนึ่งมัน แต่ไม่เป็นไรมันต้องตายเพราะเรา พูดไปว่า ฟลโลดาบึ้ม อ้าวไม่ตาย ดูครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับ พูดไปว่าเนาะไม่มี โอ้เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยไม่ทันจะได้ฟุตโลด้าเลยอะ ตายซะก่อนนะฮะเราเล่นไม่เก่งครับ ก็ต้องรู้ๆฮะ อ๋อมันลงไปแล้ว ครับฟุตโลด้า ไปพอโลโอดิโดโอมังกร
Red team win.
นะฮะ เล่นได้แบบแย่มาก คำเดียว เลยกูเล่นก็ได้ อ้าว นะครับพวกเราก็ได้เจอเพื่อนกัน2คนนะฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะอีใบแจ้